โดนแฮ็กไปน่าจะเมื่อคืนนะคะ น่าจะเมื่อคืนจริง ๆ ก่อนหน้านี้มันมีการมี Instagram Support เข้ามาหาเอมมี่บอกว่าให้เอมมี่ทำโน่นนี่นั่น blah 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 อะไรอย่างเงี้ยเอมมี่ก็บอก I don't know how to do ก็บอกเขาว่าฉันทำไม่เป็นหรอกอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าถ้าเกิดว่าเอมมี่ไม่ทำตามที่มันบอก มันจะ delete เอมมี่ภายใน 24 ชั่วโมง เสร็จปุ๊บเอมมี่ก็คิดว่า แล้วกูทำผิดอะไร ทำไมจะต้อง delete เอมมี่แล้วมัน delete เอมมี่จริงด้วย มันลบหนูจริง Instagram มันลบหนูได้หนูก็ตกใจเอ้าลบทำไมกูผิดอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บ เอมมี่ก็เลยเข้าไปตอบว่า why you have to delete me เขาไม่ตอบเอมมี่ค่ะ ไอแอปพลิเคชันนั้นมันก็หายไปที่บอกว่าเป็น IG support ใช่ไหมคะ ก็เหมือนมันก็มีการแชทกัน เอมมี่ก็เลยลองกดเข้าไปดูว่าเฮ้ยใครคุยกัน นึกว่าเขาอินไว้เราเข้าไป สรุป มันคุยกันแล้วมีเอมมี่ตอบกลับไปค่ะ แต่เป็นภาษาตุรกี แล้วหนูไม่เข้าใจแต่ตุรกี เพราะว่าไม่เคยมีผัวเป็นตุรกี นะคะ ก็เลยตกใจ <laughs> หนูก็เลยตกใจมากว่า เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้น แล้วเสร็จปุ๊บเอมมี่ก็เลยบอกว่ากำลังมี someone เนี่ย ใช้ IG เอมมี่ในการ reply อยู่ พอตอบเข้าไปปุ๊บ เอมมี่ก็โดนเด้งออกมา เสร็จปุ๊บ เอมมี่ก็ไม่คิดอะไรแล้วเมื่อคืนเมื่อเช้าจะลองเข้า IG สรุปว่าเอมมี่เข้า IG ตัวเองไม่ได้ สิ่งที่เอมมี่โวยวายไปก็คือเอมมี่เสียดาย กว่าเอมมี่จะมียอด follower ขนาดนั้นอะเอมมี่ใช้เวลาตั้งหลายปี เอมมี่ต้องมีคอนเทนต์มีอะไรและสิ่งที่เสียดายที่สุดคือรูปลูกๆเอมมี่แต่ละคน ตั้งแต่น้องอีจีมาเป็นน้องจื้อหลิง แล้วก็มาเป็นน้องอะตอมเอมมี่มีความรู้สึกว่าเอมมี่เสียดายรูปลูกเอมมี่และ IG มันคือช่องทางการทำมาหากินของเอมมี่คือคนก็มาจ้างเอมมี่รีวิว ไม่ว่าเอมมี่จะใช้หนี้จะสร้างนู่นสร้างนี่ให้กับลูกให้กับครอบครัว มันคือการทำมาหากินของเอมมี่ทั้งหมดอยู่ใน IG เลยเอมมี่มีความรู้สึกว่าเอมมี่อยากได้ IG เอมมี่กลับคืนมา
สรุปว่าตอนนี้ก็คือยังกู้ไม่ได้
ยังไม่ได้ค่ะ ก็มีเพื่อนๆที่เป็นนักแสดงด้วยกันอย่างแชมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พยายาม report ให้ ก็เขาบอกว่ารออีกประมาณ1อาทิตย์ก็ภาวนาขอให้ได้กลับคืนมา แต่พ่ออะตอมเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนะแม่ไม่ต้องเสียใจถ้าปรากฏว่ามันไม่ได้จริงเดี๋ยวเราเปิดรูปครอบครัวรูปแรกเลย
อืม
ก็เลยไม่ให้คุณแม่สัมภาษณ์ไง
อ่ะแล้วสรุปว่าเขาแฮ็กเราเพราะอะไรได้
ณเวลานี้เอมมี่ไม่สามารถ login อะไรได้เลยค่ะ login ไม่ได้แล้วเขาเปลี่ยนแม้กระทั่งอีเมลเอมมี่ด้วย เบอร์มือถือก็ไม่ใช่เบอร์เอมมี่แล้ว แล้วปกติเนี่ยเอมมี่จะ sync กับเฟซบุ๊กเอมมี่ก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน
อืมเราได้มีไปปรึกษาคนที่เคยโดนแฮ็กไหมว่ามันต้องมีขั้นตอนกระบวนการในการเรียกร้องเอาคืน
ตอนนี้เพื่อนๆดาราหลาย ๆคนเลยค่ะ ทักเอมมี่มาบอกว่าเนี่ยให้คุยกับคนนี้นะเขาเคยกู้ให้เขาเคยกู้ให้ ก็เดี๋ยวเสร็จงานวันนี้เอมมี่ก็จะพยายามให้ทุกคน ช่วยเอมมี่หน่อย หนูอยากได้แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงก็จะทำตามที่คุณพ่อน้องอะตอมเขาแนะนำ
อืม
400,000 กว่าคนนี่เยอะมากเลยนะเพราะ
มันหนูโอ้โหใช้เวลาตั้งหลายปีแน่กว่าหนูจะได้จำได้ว่าตอนที่ยอด follow เยอะที่สุด ช่วงนั้นแค่ประมาณ 2-3 วัน 300,000 คน เพราะว่าที่เอมมี่เปลี่ยนไซส์เป็น 700 ซีซีก็ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามที่พ่ออะตอมบอกก็คงจะเปลี่ยนเป็น 1,000 ซีซีเนี่ย <laughs> คือหนูมีความรู้สึกว่ามันเป็นช่องทางการทำมาหากินน่ะแบบ please give me back my Instagram ก็คือแบบขอคืนเถอะเพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นชื่อของเขาแล้วด้วยนะคะ
เรียบร้อยแล้ว
เป็นทุกอย่างเป็นของเขาหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนรูปจากเป็นรูปหน้าเอมมี่เป็นรูปมังกรแต่ว่าเขา check in time zone เขาเป็นตุรกีค่ะ
จริงๆเรากลัวไหมพอได้กลับคืนมาแล้วแต่รูปเขาอาจจะลบทิ้งไปหมด
ก็ไม่เป็นไรแต่เอมมี่ขอ follower เอมมี่คืนด้วยแค่นั้นเองคือตอนนี้มันเหมือนมี Instagram อันใหม่เข้ามาให้เอมมี่ sync กับ ชื่อ Facebook ก็ไปปลอมของเอมมี่อีกเป็นเอมมี่อมรวรรณเขาก็สร้าง Facebook ใหม่ให้เอมมี่ด้วยนะคะและเอมมี่ก็กดเข้าไปค่ะมีให้ follower มา36คน เอมมี่เรามีความรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาเป็นวันนี้คือเอมมี่มีความรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ยิ่งใหญ่สำหรับเอมมี่มันเป็นอีกไม่กี่วันละครแม่นาคเอมมี่จะ on air แล้วมันยิ่งใหญ่สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยโดนด่ามาโดยตลอดนะเราเลยมีความรู้สึกว่าเราอยากโพสต์งานวันนี้เอมมี่มีความหวังกับวันนี้มากว่างานวันนี้เอมมี่จะยิ่งใหญ่เอมมี่จะได้เห็นพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเอมมี่จะทุกคนจะได้มากินขนมเอมมี่ทุกคนจะได้คือเหมือนเราไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอมมี่อยากโพสต์รูปเป็นภาพความทรงจำลงอินสตาแกรมเอมมี่ลง Facebook เอมมี่สรุปทำอะไรไม่ได้เลยนี่คือสิ่งที่เอมมี่ต้องการคือทุกวันนี้เอมมี่บอกเลยว่าเอมมี่อยู่ในวงการ พี่ๆสื่อมวลชนคือครอบครัวหนู
เอาจริงเขาไม่ได้เรียกค่าไถ่ใช่ไหมว่าต้องจ่ายเงินเท่า นี้นะแล้วจะ
No ยังไม่มีการติดต่อเอมมี่ก็เลยบอกว่าเอา we call the cop เอมมี่บอกเขาเขาก็เหมือนมันเป็นเหมือน ignore message อะค่ะไม่
สมมติว่าเขาเสนอเงินมาว่าจะจ่ายเราจะจ่าย เพื่อเอาไอจี
คือ จริงๆแล้วใน IG เอมมี่อ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าล่อแหลมหรือโป๊เปลือยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่สามารถเรียกค่าไถ่ได้ถ้าเกิดว่าเขาจะเรียกค่าไถ่เอมมี่เป็นหลักแสนหลักล้านงั้นมึงเอาไป
อ๋อ
เอมมี่ไม่ว่า
โอเค
แล้วก็คือเอมมี่มีความรู้สึกว่าทำไมเอมมี่จะต้องมาเจออะไรแบบนี้แล้วหนูก็มีความรู้สึกว่าหนูไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรจนแบบที่จะต้องมานั่งแฮก IG คือหนูเสียดายบอกตรงๆหนูเสียดาย
แต่เราก็ยังมีความหวังเพราะว่าเคสอย่างนี้บางคนเขาก็ได้คืน
ใช่ค่ะใช่เขาบอกว่าล่าสุดก็มีพี่อะไรนะดาราคนนึงหนูไม่ค่อยรู้จักดาราเนาะอย่าว่าหนูก็คือเขาก็เล่าให้ฟังหนูก็เลยเอ้ยงั้นเราก็หวังว่าเราจะได้ของเราคืนด้วย
แล้วตอนนี้คือเราจะสร้างไอจีใหม่ขึ้นมาก่อนไหมหรือว่ายังไง
ก็ต้องเดี๋ยวถ้าคุยขอปรึกษากับคุณพ่อตอมเขาก่อนว่าเราจะเอายังไงดีแต่อย่างที่พ่อเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนะแม่ไม่ต้องเสียใจถ้ามันไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวเราก็โพสต์รูปครอบครัวเรารูปแรกเปิดที่อินสตาแกรมเลย
อืม
ค่ะ
อ่ะ
แต่ยังไม่ได้รับความเสียหาย
ยังค่ะก็คือตอนแรกเหมือนเขาแชทกันแล้วเอมมี่ไม่เข้าใจภาษาตุรกีแค่นั้นเองแล้วเอมมี่ก็พอเอมมี่จะเข้าไปตอบว่าคุณกำลัง using my account นะอะไรเงี้ยเขาเอมมี่ก็เด้งออก
ถามเรื่องลูกนิดนึงเป็นไงบ้าง คลอดลูกไม่กี่เดือนทำไมเราผอมเร็วมากเลยอะ
น้อง จริงๆเอมมี่เป็นคนตัวเล็กด้วยล่ะค่ะเป็นคนตัวเล็กแล้วก็ แฟนเป็นคนดูแลเรื่องอาหารการกินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เอมมี่ท้องจนเอมมี่คลอดลูกทุกวันนี้ก็บังคับเหมือนกันค่ะ บอกว่าแม่ต้องกินอันนี้นะอันนี้จะเป็นน้ำนมลูกนะอันนี้จะทำให้แม่กลับมาหุ่นเร็วนะอะไรเงี้ยคือทุกอย่างเป็นพ่อน้องอะตอมเขาดูแลทั้งหมดเลยคือบอกตรงๆหนูอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองอะไรมากมายซึ่งบอกตรงๆไม่รู้เลยเกี่ยวกับการเรื่องว่าต้องกินอะไรแต่ว่าคุณพ่อเขาจะศึกษาทั้งหมดเลย
เลี้ยงยากไหม
น้องอะตอมเลี้ยงไม่ยากเลยค่ะเลี้ยงง่ายแล้วก็เริ่มอ้อแออ้อแอเริ่มพูดคุยแล้วน้องแค่เดือนกว่าเองค่ะแบบเขาเรียกว่าพัฒนาการน้องเร็วมาก
ก็คือกินนมของเราตลอดเลย
กินนมแม่ด้วยแล้วก็กินนมชงด้วยเวลาที่เอมมี่ไม่อยู่
อันนี้เหมือนเราเพิ่งนับหนึ่งในการที่เป็นแม่ลูกอ่อนเลยมะ
เหมือนเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเพราะว่าลูกเอมมี่2คน คลอดน้องอีจิก็ได้ประมาณ1อาทิตย์คุณยายเอมมี่คุณแม่ค่ะเอมมี่ก็เป็นคนเอาน้องไปดูแลเพราะว่าตอนนั้นเอมมี่ เป็นนางแบบเนาะเราก็ต้องแบบรีบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอคลอดน้องจื้อหลิงได้ดูน้องจื้อหลิงแค่ไม่กี่วันค่ะก็เอาน้องบินกลับมาเมืองไทยแล้วก็บินกลับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เป็นคนแรกที่เอมมี่ต้องตื่นมาปั๊มนมชงนมอาบน้ำให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทะเลาะกับคุณพ่อเขาทุกเช้าเวลาอาบน้ำให้ลูกเพราะว่าลูกคนแรกของเขาเขาจะห่วงลูกมากแล้วเขาก็จะ คือเขาจะโปรเทคลูกที่สุดอะไรเงี้ยแต่เอมมี่ก็จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยแบบนี้มันโอเคแล้วเขาจะบอกไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาจะห่วงลูกมาก
ติดใจไหมอยากมีอีกไหม
หนูว่าเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้วถึงจะไม่ใช่นางสาวไทยแต่ก็รักเด็กนะคะ หนูเป็นคนที่ชอบเด็กมากแล้วโดยเฉพาะเด็กตัวอ่อนๆเขาน่ารักอ่ะแล้วเขาทำอะไรให้เราไม่ได้รับความเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยหนูชอบเด็กอยู่แล้วแต่ว่าคุณพ่อให้ทำหมันแล้ว แฟนให้ทำหมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาให้เหตุผลว่าอะไรว่าทำไมต้องทำมัน
เขาก็บอกว่าหนึ่งเขาก็กลัวด้วยความถ้าเอมี่คลอดลูกแล้วเนี่ยเอมี่จะกลับมาแต่งตัวแต่งหน้าเหมือนเดิมก็กลัวว่าแบบ กลัวเอมี่จะไปมีลูกกับคนอื่นหรือเปล่า <laughs> อันนี้หยอกหยอกอันนี้หยอกหยอกนะคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำหมันเนี่ยเขากลัวว่าเอมี่จะมีน้องคนต่อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือถาวรหรือว่าแค่ชั่วคราว
อะไรคะ
มันนะมัน
อ๋อหนูไม่รู้ว่าเขาบอกว่าเป็นแบบผูกแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้จะไม่ได้100%นะคะเขาพูดประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ทำไปเมื่อไหร่คะ
อะไรนะคะ
ทำหมันไปเมื่อไหร่
ทำหมันไปเมื่อวันที่6พฤษภาคมค่ะ ก็เป็นวันที่คลอดน้องพอดี
คือ
อ๋อก็คือคลอดเสร็จแล้วทำเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นการผ่าคลอดครั้งแรกในชีวิตของเอมมี่ด้วย
คือเขาสามีหมายถึงคุณพ่อน้องตอนเขาอยากมีลูกแค่คนเดียวเหรอคะ
คือ พ่อตอบสิอุ้ย
อยู่เหรอเชิญค่ะ
<laughs> คือหนูก็เลยมีความรู้สึกว่า เขาอยากให้ทำอ่ะเราก็ทำเราก็บอกว่างั้นพ่อทำหมันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เอามองอะไรคะสัมภาษณ์หนูก็มองหนูสิคะพี่
ก็คือเขาให้เหตุผลว่าอยากให้ทำหมันเราก็ยินยอมโดยดี
ใช่ก็เรารักกันอ่ะ
ไม่เรากลัวไหมว่ามันจะมีผลต่อฮอร์โมนของเราด้วยความที่เรายังเป็นสาวอยู่
เป็นหนูก็หงุดหงิดแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็งอแงแบบ งอแงอ้อนแฟนตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ คืององแงงอ่ะแล้วเขาก็จะแบบรักแฟนก็จะ search คนทำหมันแล้วจะเป็นแบบนี้ไหมเขาก็ช่วงนี้เขาก็จะยอมเอมี่หน่อย
เหมือนเขาเข้าใจแบบอารมณ์เราอารมณ์ผู้หญิง
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่คบกันเนี่ยเอมี่เป็นคนไม่ค่อยพูดเป็นคนนิ่งๆถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะฮะค่ะ yes อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบจะเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรมากมายนอกจากเอมี่อยู่หน้าสื่อเอมี่ก็ทำงานเต็มที่แต่ถ้าอยู่ด้วยกันจริงๆเอมี่จะเป็นคนที่เงียบไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างลูกสองคนแรกของเราเขาช่วยดูแลอะไร
เขาก็ช่วย support ค่ะช่วย support เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่เอาเงินให้เอมี่จ่ายเงินเดือนให้คุณแม่ด้วยอือฮึ
ถือว่าแบบ the best เลยใช่ไหมเขาคนนี้
เอมี่ก็มองว่า the best ที่สุดแล้วเพราะชีวิตเอมี่เกิดมาไม่เคยมีพ่อของลูกเลยเขาเป็นคนแรกที่ทำให้เอมี่รู้จักคำว่าครอบครัวเขาทำให้เอมี่รู้จักคำว่านี่แหละคือเขาเรียกว่ารักแท้ อ่ะนิ่งเลย
อ่ะคดีความบ้างค่ะอัปเดต
กับ อดีตคนที่เคยออกมาพูดว่าอ้างตัวว่าเป็น ภรรยาเก่าของสามีเราตอนนี้มันยังไงบ้างคืบหน้าเพราะเราก็ดูแล
ค่ะก็ เคลียร์นะก็เคลียร์เพราะว่าล่าสุดมันมีอย่างที่มีคนมา ป่วนเอมี่ใช่ไหมคะที่มาบอกว่าอย่างโน้นอย่างนี้บอกว่าให้เงินเอมี่อะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมคะที่ก่อนหน้านี้เขามาป่วนหนูก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปทำอะไรนะแล้วก็ได้มีการ มาติด GPS รถเอมี่ด้วยนะคะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะคะเอาไว้ก่อนคือมันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในมือตำรวจหมดแล้วเราได้ของกลางและเราจับได้ด้วยนะคะก็ เขาก็ได้มีการทางโน้นนะคะติดต่อทางแฟนเก่าของคนนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันโอ้เรื่องมันวุ่นวายมากวันนี้จริงๆเอมี่ไม่ค่อยอยากพูดอะไรเยอะมันเอมี่มองว่าอยากให้เป็นเรื่องของแม่นาคพระโขนงอยากให้เป็นเรื่องของนักแสดงทุกๆคนในวันนี้มากกว่า
แล้วสรุปยังจะฟ้องกันอยู่ไหมครับหรือว่า
ค่ะเอมี่บอกเขาไปแล้วค่ะว่าให้หยุดนะอะไรอย่างเงี้ยหยุดเถอะหยุดไม่อย่าทำแบบนี้เพราะว่าเอาตรงๆเราไม่ได้อยากฟ้องใคร เรายังไม่อยากมีศัตรูอะไรประมาณนี้เขาก็เกริ่นมาเขาไม่รู้เรื่อง
อันนี้คือได้คุยกับคนที่เป็นแฟนเก่าใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่
ว่าเขาไม่รู้เรื่องแต่เป็นคนอื่นทำแทนเขา
อ่าฮะ ใช่หนูก็ให้แฟนหนูเนี่ยแคปทุกอย่างไปเขาก็บอกโอ้ประสาทจะแดกก็คือเราก็รู้แล้วว่าเขาอ่ะไม่ได้รู้เรื่องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่ได้เปลี่ยนจากเปลี่ยนคนฟ้องเปลี่ยนจากคนนี้ไปอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่
แล้วแฟนเราว่ายังไงบ้าง
แฟนเขาคือเขาก็บอกว่าแล้วแต่แม่ตอมเลยคือแฟนเนี่ยเขาตามใจเอมี่ทุกอย่างเพราะที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่ยังไม่โควิดใช่ไหมคะเอมี่มีงานของเอมี่ทุกวันเอมี่ทำงาน30วันพอเกิดเรื่องเขาขึ้นมา ทำให้สินค้าบางตัวงานบางอย่าง cancel เอมมี่ไปแล้วก็ทำให้เอมมี่งานลดน้อยลงเขาก็เข้าใจเอมมี่แล้วก็เอมมี่เคยบอกเขาไปแล้วว่าเอมมี่จะเสียชื่อเสียงอะไรก็ได้แต่ต้องไม่เสียชื่อเสียงเรื่องการแย่งผัวชาวบ้าน เขาก็เลยเข้าใจเอมมี่
ณวันนี้เขาหยุดยังคนคนนั้น
หยุดตัวเขาหยุดไปแล้วค่ะแล้วก็ไม่มีการคุยกันแล้วก็บอกเฮ้ยว่างก็มาดูอะตอมได้นะอะไรเงี้ยคือหนูจริงๆแล้วหนูเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วแค่ใครอย่ามามีเรื่องกับหนูเพราะหนูไม่เคยไปทำอะไรใครก่อนแค่นั้นเองแต่ที่ผ่านมาทุกวันนี้คือเหมือนทุกคนพยายามมาใส่เอาเรื่องมาใส่หนูบางคนก็พยายามอยากจะมีกระแสกับหนูพอมันมีเรื่องไปก็กลายว่าหนูไปเกาะกระแสกับเขาอะไรเงี้ยหนูเลยมีความรู้สึกว่า อยู่เฉยๆก็โดนไม่ได้ทำอะไรก็โดนอะไรเงี้ยแต่พอเราจะซัดกลับเข้าจริงๆกลายเป็นเราโดนด่าหนูเลยมีความรู้สึกว่าไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตแล้ว
ก็คือเราให้อภัยเขาเรียบร้อย
เอาตรงๆตอนแรกเนี่ยที่หนูบอกว่าหนูไม่ได้โกรธเขาเพราะหนูคิดว่าเป็นเขาใช่ไหมพอได้คุยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลยเราก็เลยเก็บหลักฐานแล้วแคปทุกอย่างให้เขาดูแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ไม่จบเลยก็คือเรื่องที่แช่งให้เอมมี่ตายท้องกลมแค่นั้นแหละมันเป็นเรื่องที่ทำเอมมี่ได้แต่อย่ามาถึงลูกเอมมี่แค่นั้นเองเอมมี่เคยบอกแล้ว ขอบคุณค่ะ
เอมมี่ยืน insert ก่อน